องหามันออกไปยังแต่ศูนย์สาม
โอ้ก็เราสิมักพศเกิดด้วยนี่
อืม
ผมก็สิมักพ่อสอเกิด มันมันสองหามันออกแล้ว
สองหาออกไปแล้ว
ครับ
ยังอยู่ศูนย์สาม
เออ
เอาพ่อฝันบ่ค่ะ
ฝันว่าเขาจะมาจัดงานวันเกิดให้
โอ้
เอาจะมาจัดงานวันเกิดให้จังไดเนาะบัดนี้วะ
ค่ะ
แต่ว่าให้เลขกันวันเกิด วันเกิดนั้นบ่มัก ขึ้นมากอันนี้ล่ะ
เกิดวันที่สิบ
เกิดวันที่สิบ
ที่สิบ
ปีเกิดนี่สองห้าศูนย์สาม
สองหาศูนย์สามสองหามันออกไปแล้ว
อืม
มันก็ยังแต่อันหาศูนย์กับศูนย์สามคนตัว
อืม
อืม
สองห้าศูนย์สามตอนนี้พ่อก็หกสิบเจ็ดบอกพ่อ
หกสิบหกเขาเจ็ดสิบเจ็ด
อืมเออ ตั้งหั่นล่ะ เอาขาลงอีก
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดหกสิบหก
ตียังไงเนาะบานี่
มันเข้าหกสิบเจ็ดนั่นล่ะ
สองห้าศูนย์สาม
แล้วที่ว่าจังไดก็นอน นอนอยู่นี่ก็คิดอยู่บ่เศร้ามันจังไดเรียกว่าคือบ่บอกเป็นตัวคือเคยบอกว่าซั่นดอก
อ่า
ค่ะ เอาเมื่อเอางวดที่แล้วเขาบ่พ่อบ่ได้มา
บ่บ่เข้า
งวดที่แล้วไหม
บ่บ่เข้าว่ะ
โอ
เข้าทีละตัวมันมันเป็นจังไดบุ
้
ง่ายครับเพราะให้ศูนย์เก้าสามนะพอเนาะ
เออ
ศูนย์เก้าสาม
ค่ะ
ฝันว่าผู้หญิงนี่มีแต่ผู้หญิงที่มาจัดงานวันเกิดให้เรา
ฝันว่าผู้หญิงมาจัดงานวันเกิดให้
เขาสิมาจัดงานวันเกิดให้
แม่น
ฝันฝันเมื่อใดอะเนี่ย
เกิดวันที่สิบ
เกิดมันเกิดวันที่10เลยในบัด
เกิดวันที่สิบ
แต่ว่า แต่ว่าในใจบ่เคยมักจักเทื่อดอกเลข10บัดนี้
อืม
แต่มันก็ออกดีเด้อพ่อ
เนาะโอ้ยมันออกแต่ปีก่อนคือปีกายนี่
นั่นแหละมันเคยออก
ออกออกอยู่
สิบ
มันสิวันเกิดอีหลีบ่มันสิเป็นไปได้บ่เลข10นี่คือบ่มัก
ไม่บ่แน่เด้อพ่อเอ้ย
ปีกายปีก้อนผัดออกดุเนาะ
อ่า
ครับ
แม่น
บ่แน่แล้ว
ปีนี้มันก็สิแน่อยู่บ่
อืม
มันก็บ่แน่นอนได้ล่ะเนาะ
เขามาจัดงานวันเกิด แต่ว่ามันผัดอยู่เรือนบัดนี้อยู่เรือนบ้านเลขที่บัด45บัดนี้
อืม
คันสิว่าบ้านเลขที่ก็สิมาจัดงานให้อยู่นี่
ค่ะ
เอาเขียนให้เบิดนั่นแหละอืม
เอาเขียน
ถึงแล้วล่ะพ่อ
ที่มั่นใจพ่อพ่อคิดว่ามันเป็นตัวใดนะพ่อ
มัก03ตัวเดียวโคโลโลด
เอาสามตัวเนี่ยพี่
ศูนย์
ศูนย์สาม
ห้าศูนย์สามสามตัวนะ
รับตัวใดครับ
เอาตะ
503
ห้าศูนย์สาม
ปีเกิดแล้วเนี่ยแหละ
อืม
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สาม
เป็นตัวเลขแนวทางความฝันของคุณพ่อสปอร์ตนะครับ
ขยำเข้าก็เข้าดีดีขยำบ่เข้ามันเป็นจั่งใดบุ
สองตัวนี้ศูนย์สามเหรอพ่อ
มัก03ตัวเดียว
มักศูนย์สามตัวเดียว อายุพ่อเท่าใดครับ
มัน66สิเข้า67นี่ล่ะ
มักศูนย์สามตัวเดียวบ่พ่อ
อืม เขียนเขียนเขียนอัน
ตัวเดียว
เขียนเขียนให้เรา
เขียนหนึ่งศูนย์แล้วก็สี่ห้าแล้วก็หกเจ็ดอายุเราหนึ่งศูนย์เนี่ย
สี่สี่ห้านี่บ้านเลขที่
เออหนึ่งศูนย์นี่คือวันเกิด
อ่าเกิดวันที่สิบ
ครับหนึ่งศูนย์คือวันเกิด
อ่ะเดี๋ยวคอยอธิบายให้ FC ฟังก็ได้นะครับ
หนึ่งศูนย์นะครับไม่เป็นศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์อะไรศูนย์หนึ่งต้น
อ๋อ ศูนย์หนึ่งเอาให้กลับไปเป็นก็ได้ครับกัน
อ๋อ
อ๋อ
กลับรถ
กลับได้อพี่น้องเด้อกลับ อืม
สี่ห้าห้าสี่วะครับ
แม่นครับสี่ห้า
เอาสี่ห้านะครับนายเพิ่นกลับเองเนาะ
ครับสี่ห้าแล้วก็อายุพ่อหกสิบเจ็ด
หกสิบหกเขาหกสิบเจ็ดนี่
อ่ะหกสิบหกย่างหกสิบเจ็ดนะครับ เพื่อไปเด้อครับ เด้อไอแอดมินจะเขียนให้หกสิบเจ็ดนะครับ
เอา
เน้นก็คือ
ศูนย์สามเพราะว่าเรามักศูนย์สามครับอ่ะพิมพ์แล้วพิมพ์แล้วเขียนแล้ว
เดี๋ยวคอยสรุปอีกที่หนึ่งนะครับ
เสียงควักคากควักเพราะมันแจหัวเขากินในรถเถอะ
เอาเพิ่นเพิ่นจกเอาเพิ่นเพิ่น
ลืมโมไดได้คอเขา
เพิ่นจกเอาสี
มันเดือดอัน
สีไหมเพิ่นแกน
รุดทีละแต้มทีละแต้มมันเป็นยังไงช่วง
กระดาษเลย
เออ
เป็นจังไดพ่อ
ดังพวกคากแน่
อย่างนั้นมันรุดทีละแต้มทีละแต้มโอ้ยามใดกันยาม
แต้มเดียวเนาะพอเนาะ
ยามใดก็รู้ทีละแต้มบ่พ่อ
เออ
อ้าวโอเค
เที่ยก่อนแต่ก่อนแบบปั่นจับว่างมันเป็นจังได
เออ
อืม
มันเป็น
ที่
นั่นละ
น้ำปีมันบอกคือจังได
โตมากนะครับ
อืม
แล้วกัน
หนึ่งศูนย์นะครับ
หนึ่งศูนย์
ฮะ
อายุของคุณพ่อสปอร์ตหกสิบหกย่างหกสิบเจ็ด
สี่ห้า
สี่ห้าเป็นบ้านเด็กที่เหรอพ่อ
นั่นละ
วันอาทิตย์
บ้านเด็กที่ของพ่อนะครับ
นั่นละเพราะว่ามีเพราะว่ามีผู้หญิงเด้
ได้ครบเลย
ครับ
เพราะว่ามีผู้หญิง มีแต่ผู้หญิงมาเด้
นี่
อืม
ห้าศูนย์สามศูนย์สามหกเจ็ดศูนย์หนึ่งและ
ผู้หญิงนามสี่
แต่ที่วงกลมให้แมนเบิร์ดอยู่ว่าพ่อ
สี่ห้า
มักเบิร์ดทุกโตวบ่
มักศูนย์สามตัวเดียวเด้
มักศูนย์สาม
อืม
เออมักศูนย์สามตัวเดียว
โตวเดียวนะครับอาสีวงยังไงให้สีแดงกับสีน้ำเงิน
อันไหนก็พ่อ
มักศูนย์สามตัวเดียววะ
ห้าศูนย์สามถ้ามักศูนย์สาม
หาหาศูนย์สามแต่มักศูนย์สาม
เอา
ศูนย์สามโต๊ะเดียว
เอาห้าศูนย์สามกับศูนย์
ตัวเดียว
คันเฮา
สาม
มากตัวใดพ่อตัวเดียวพ่อ
ก็บ่ได้อันชื่อหลายตัวตัวเมื่อนั้นคันเฮาจักกันก็ค่อยกันไป
ครับ ครับ
ตัว
พ่อ ตัวเดียวไหม
ตัวเดียวศูนย์สามคือ
ตัวเดียวเลยบอก
เน้นเน้นตัวเดียวโลด
สามตัวเด้
สามตัวมันก็หาศูนย์สามมันก็มาตามพ่อสอเลยนะ
ครับ
ความฝันพอสปอร์ตพี่น้อง
อ่ะตัวเลขช่วยให้หน่อย
อ่ะ IFC แคปหน้าจอไว้นะครับ เพื่อผู้ใดโชคดีมีโชคลาภเอาเบอร์โทรให้ FC ว่าพ่อเพื่อเพิ่นอยากมีโชคนำ
พอ
เอาเบอร์โทรลงให้เรานะ
บ่โทรเอาอยู่บ่
FC เพิ่นติดตามตลอดเด้
เออ
แม่นค่ะ
เขาถามหาเจ้า
อืม
ลงเบอร์พ่อไว้
ตลอดแหม
แม่นบ่
เขียนใส่หัวมันพ่อเขียนเขียนเขียนในเครื่องนะพี่ทำ
เจ้าหักบ่ปล่อยจากเทื่อ
อ่ะเดี๋ยวไปยังข้างบน
เออ
นี่นี่เขียนนี่เขียนจังสิให้
เนี่ยครับ
เขียนในเครื่องนะ
มันเห็น
อ่าโอเคโอเคโอเค
มันมันมันอ่านยากเขาอ่านยาก
อ๋อเสียง
เขียนยาวลงมาสี่ก็ได้
อ่าอ่าอ่าโอเค
เลี้ยงแบบนั้นเออนั่นละ
เขียนในเครื่องน่ะเออใส่หัวไหม
เบอร์ยังพ่อ
ศู ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามสองหกสอง
สามสองหกสอง
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์
พอปะเนาะ
เก้า
เกือบพอ
พอดี <laughs> โอ้ยบุญธรรมเนาะ
อืมเอาได้อยู่
ประเมินให้พอดีนะ
นี่โทร
อืม
เขียนโทรนำ
คนสิบ่ฮู้ว่าเลขหยัง
ครับ
อืมเพราะเสียไป
เอาย้ำอีกครั้งนะครับ
เขาสิถึงเลขย้อน
สำหรับเบอร์โทรของคุณพ่อ
อืม
เบอร์โทร
สปอร์ตนะครับ
อืม
ตีกรอบสีน้ำเงินเลย
0
นี่เบอร์โทร
9 8 3 2 6 2 0 8 9 นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
โอ้ยศูนย์
0 9 8 3 2 6 2 0 9
เขียนถึงอยู่แต่อ่านผิด
เออถือ
8 ถูกต้องเนาะครับเนาะ
ถูกต้อง อ้าว
อ่ะโทรมาเอาตัวเด็ดตัวดีจากคุณพ่อสปอร์ตในเด้อครับเด้อเอาผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะครับ อยากจะร่วมทำบุญเพื่อหนุนดวงโทรมาหาคุณพ่อสปอร์ตได้นะครับ 503 มักมักๆนะครับ
มักตัวเดียว
03
อืม
ศูนย์สาม
โชว์
นักตัวเดียว
พ่อว่า
นี่ถือบ่บานเอา
เขียนแล้วก็เดียว
ครับ
พ่อโชว์
โอ้
ได้เวลาโชว์ ความฝันพ่อ
อ่ะ
โซ
สปอร์ตนะครับ
ครับ
มักที่สุดศูนย์สาม
บางที่สุดก็ศูนย์สามคันคันตัวล่างคือศูนย์หาตัวคันห้ามันพลิกมา
ครับ
ทุกมวลนั้นมันเป็นเลขบ้านเลขอันอายุซื้อเนาะ
ครับ ตัดตัดเอาในสามตัวนั่นก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แต่เอาตัวได้สามตัวนี่
พ่อมือบางอันนั้นพ่อมือบางเบอร์โทร
ครับ อ่ะ
แต่ตัวมันคักนี่คือศูนย์สามแล้วเนาะพ่อ
ศูนย์สามมัก
อ่ะมาสรุปนะครับ
ชอบ
ครับ
สำหรับแนวทางความฝันของพ่อสปอร์ตนะครับ ฝันว่ามีแต่ผู้หญิงนะครับ ที่มาจากงานมาเกิดให้เรานะครับ เป็นตัวเลขนะครับ วันปีพศเกิดนะครับ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่อายุนะครับ เอาไว้ให้เบิดนะครับ พี่น้องห้าศูนย์สามศูนย์สามหกเจ็ดหนึ่งศูนย์สี่ห้านะครับ
ครับหกเจ็ดนี่สิมันอายุครับ
ครับหกเจ็ดเป็นอายุนะครับเนาะสี่ห้าบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์คือวันเกิดเด้อพี่น้อง ส่วนที่พอแล้วมักที่สุด
มักศูนย์สามตัวเดียวโคโล
ตัวไหน
ครับมักศูนย์สามตัวเดียวโคโลครับพี่น้องเด้อ
โคโล
ขอบคุณค่ะ
นะครับ เอาไปวันนี้เอาจังๆนะครับพ่อตัวไหนครับพ่อ
ครับศูนย์สามเลขสามตัวหาศูนย์สาม
ฮะ
เลขสามตัวหาศูนย์สามมันครับ
สามตัวหาศูนย์สาม
ครับ
ตัวที่พ่อมักที่สุดนะครับ
มักที่สุดเลขสองตัวเลขศูนย์สามเท่านั้น
ศูนย์สามเท่านั้น
ครับ
เอาเท่าไหร่ดีครับพ่องวดนี้
โอ้ยมัน ตามกำลังทรัพย์แล้วที <laughs> บ่ใครได้หาเงินไปไหนแต่ที่บ่หลายดอกงวดนี้มันมันบ่มีเงินหลาย
บ่ ผู้ที่พ้นนี้งทุนหลายก็
ห่วยผู้มีเงินหลายก็จะได้หลายอยู่แล้วเนาะใครเอาหลาย
จัดหนักจัดเต็มเลยเนาะ
เออ ว่าไม่แน่นว่าแน่นเติบอยู่นั่นละตัวนี้
แน่นเติบบ่พ่อ
อืม
แน่นเท่าใดพ่อแน่นแน่นๆ
แล้วพ่อเนาะ ห้าศูนย์สามกับศูนย์สามนะครับ
พ่อเอาแน่นแน่นๆพ่อ
ศูนย์สามครับ
แน่นแน่นๆตัวเดียวบ่
ครับแน่นแน่นตัวเดียว
ฟาดไปเลยเท่าใดพ่อฟาดไปเลยนี่โยนไปเลย
ว่าคันว่ามีก็อย่างสิเอาอย่างคิดหลายก็จัก500อยู่นั่นล่ะ
ย่างขี้ไล่หาร้อยผู้ใดมีหลายนี่เอาเท่าใดพ่อ
มัน ห้วยก็อยากให้เอาไปผู้ละพันผู้ละบ่มันก็บ่ได้เอาหลายตัวมัน03นี่อยากไปบนพร้อมล่ะแม่น่ะ
อืมย่างหน่อยหา
อืม
อืม
ร้อย
หนักหนักบนโลด
ไผ
ศูนย์สามแข็งๆเนาะพ่อเนาะ
เออ
นักบนพันคุณพันไปโหลดติพ่อ
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หก
ครับ
บ่
เก้าค่ะ
ครับ คันกันคันกันล่างกับกันตัวละน้อยๆไว้ไปหนักตัวบนล่ะ
จ้า
บนตัวไหนนะพ่อ
ครับ503
บนหาศูนย์สาม
ครับ
เน้น
เต้นสัก03
ล่าง ตัวไหนครับพ่อ
บ่บัด
ล่างเอาตัวไหน
บ่บ่ได้อันนั่นนะมันมันบ่มักนะเลขตัวหมู่นั้น
บ่
แต่ว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ